ทำไมป่าแม่งตกยากเลยวะโชคดี
นะ
ได้เข้าไปเดี๋ยวปลาตื่นว่าไง
นะ เบคชอบผู้หญิงคนนึงว่ะ
คนไหนวะ
แถวตลาดอะทำไงให้เขามาชอบเราวะนะ
ตอนกูอ่ะยังเป็นวัยรุ่นนะเว้ยแม่งผู้หญิงจะชอบผู้ชายเนี่ยแต่งรถมอเตอร์ไซค์เว้ย
อ่ะฮะ
ถ้าใครแต่งแบบสวยๆเนี่ยแม่งถูกตาต้องใจยังไงก็ได้ฟัน
จริงไหมเนี่ย
เอ้ยลองดูเลยเหรอ
เฮ้ย ได้เดี๋ยวไปไปลองดู
แม่ง มึงทำอะไรเนี่ย
แต่งรถไง
แต่งรถอะไรยังไงดิ
เอ้าปากกานี่ไงแต่งรถนี่ก็เขียนแต่งรถไง
แล้วทำอะไร มึงจะบ้าเหรอกูบอกให้มึงไปหาแต่งรถแต่งโช้คแต่งนั่นแต่งนี่มึงเอาปากกามาเขียนโอ้ยเบกเอ้ยใครสอนมึง
เอาก็น้าบอกว่าไงน้าบอกว่าแต่งรถเอาปากกามาเขียนไม่ได้เหมือนกันเหรอ
อ่ะตามสบายชีวิตมึงอะสัตว์เอ้ยใครทำใครสอนมึงดิ แย่ชิบหาย
ไม่ถูกยังไงนะ ก็นี่ไงแต่งอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
บ้านมึงแต่งรถอย่างนี้บอกควยเอ้ย